สัจธรรมว่างมีครั้งที่ 270 เรื่องจำมีกับจำมีไม่มี ท่านคงโหย่วฮันเหรินเมตตา เมื่อวันที่ 2 มีนาคม 2568 กราบสวัสดีองค์เดิมแห่งญาณตนของทุกท่าน ด้วยความเคารพนบน้อมจริงใจ สำนึกคุณไร้ขอบเขตต่อองค์เดิมของพวกเรา ขออโหสิกรรมไร้ขอบเขตต่อองค์เดิมของพวกเรา ขอยอมรับความผิดบาปไร้ขอบเขตต่อองค์เดิมของพวกเรา สิ่งที่พวกเราจำนั้น ถ้าจำว่ามี ความจำมีนั้นก็เกิดผลกรรมสนอง ชีวิตคนเราก็เพราะไม่เข้าใจว่ากฎแห่งกรรมอยู่ข้างในความว่างที่อัตตารับรู้เกิดการยึดติด จึงเกิดผลกรรมสนอง พวกเราตั้งแต่เกิดจนถึงบัดนี้ ทุกขั้นตอนทุกช่วงชีวิต ทุกความจำรูปลักษณ์ ตั้งแต่อนันตชาติมาจนถึงวันนี้ ข้างในความทรงจำ จำเสียงและรูปลักษณ์ พวกเราไปยึดว่าเป็นความมี ดังนั้นพวกเราจึงมีความกัดกลุ้ม เสียใจ เจ็บปวดร้าวใจ เศร้าใจ ระทมทุกข์ เพราะความจำของพวกเราล้วนจำมี จึงมีความทุกข์ ความกัดกลุ้มไร้ขอบเขต ยังมีเหตุปัจจัยและผลกรรมสนอง ต้องไปเวียนเกิดเวียนตาย และเกิดตายไม่สิ้นสุด แค่ความจำนั้นเป็นความมี แน่นอนต้องมีปัจจัยเกิดปัจจัยดับ ต้องมีเหตุปัจจัย ต้องมีผลกรรมสนอง ต้องมีบันทึกชะตากรรม ต้องมีประวัติเกิดตาย พวกเราต้องไปรู้ตื่นรู้แจ้ง ต้องไปทำความเข้าใจ ไปมองให้เห็นทะลุปลุกโปร่ง ทุกๆความจำรูปลักษณ์นั้น ให้พวกเราใช้ มันคือแยบยลมี อะไรเรียกว่าแยบยลมี ก็คือมีไม่มี อะไรเรียกว่ามีไม่มี ก็คือมีไม่ได้ ว่างไม่ได้ ว่างไม่ได้ มีไม่ได้ เธอตั้งแต่เกิดมาเป็นมนุษย์ เวียนเกิดมาจนถึงวันนี้ ทุกเสียงและทุกรูปลักษณ์ที่เธอจดจำ อันไหนบ้างเป็นความมี เชิญบอกสิ การจำรูปลักษณ์ ขณะนั้นเสียงและรูปลักษณ์ก็เกิดการใช้ เกิดทำงานทันที ทุกความทุกข์กัดกลุ้มเสียใจของเธอ รับบาป เศร้าโศก พลัดพราก ทุกการเกิดแก่เจ็บตาย ล้วนสำแดงปรากฏออกมาจากความจำมี อนันตชาติมา พวกเรามีชีวิตอยู่ข้างในความว่างที่อัตตารับรู้ สิ่งที่อัตตารับรู้มาจากไหน จากการจำเสียงและรูปลักษณ์ภายนอกเข้ามา เสียงและรูปลักษณ์ แล้วเธอเคยได้เสียงและรูปลักษณ์ไหม มันให้เธอจำไว้ใช้ สะสมอยู่ในอัตตารับรู้ ธาตุแท้ของมันคือมีไม่มี แต่พวกเราทั้งลุ่มหลงและโง่เขลา พวกเราไปจำมันว่ามี จำว่ามี ก็เกิดขอเกี่ยวอยู่ข้างใน เกี่ยวไม่หมดสิ้น ใจมีสามขอเกี่ยว เกี่ยวความมี ความมีนั้นอยู่ข้างใน เกิดพันธนาการ ต่อสู้แย่งชิง ดังนั้นอนันตชาติมา พวกเราล้วนเกี่ยวรูปลักษณ์อินหยางธาตุห้า รูปลักษณ์อินหยางธาตุห้า ล้วนคือมีไม่มี จากอดีตจนปัจจุบัน ความจำอันไหนบ้างเป็นความมีอยู่ ช่วยอธิบายหน่อย เธอลองแจ้งดู ความทุกข์ ความเศร้าของเธอ เพราะจำมี ความทุกข์เจ็บปวด ความกัดกลุ่มของเธอ เพราะจำมี ความมีคือธรรมวิถีว่าง เป็นเหตุปัจจัยของเธอเท่านั้น อะไรเรียกว่าเหตุปัจจัยผลกรรมสนอง อะไรเรียกว่ากรรมที่มีกฎแห่งกรรม ก็เพราะจำมี เพราะจำมีก่อเกิดภัยพิบัติว่างอยู่ข้างใน อยู่ข้างในความว่างรับภัยพิบัติมากมายนับไม่ถ้วน เพราะพวกเรายึดติดว่ามันคือความมี สามโลกทศทิศกระจายทั่วธรรมธาตุ ไม่มีสักอันคือความมีอยู่ เธอก็แจ้งดู มองให้ทะลุ มองให้แจ้ง อันไหนมี เห็นมีต้องเน่า ต้องเหม็น ต้องเกิดแก่เจ็บตายว่าง เน่าเหม็นเสียผุพังว่าง พวกเราอ่านหนังสือ ถ้าบอกว่าเป็นความมี ก็คือธรรมวิถีไม่ว่างแล้ว แต่หนังสือเป็นธรรมวิถีว่าง หนังสือในทุกร้านทั่วโลก ล้วนคือธรรมวิถีว่าง ธรรมวิถีว่างคือให้เธอจำมีไม่มี เรียกว่าธรรมวิถีว่าง พวกเราจำคน คนคือมีไม่มี แต่พวกเราจำว่ามี จึงก่อเกิดปัจจัยเกิดปัจจัยดับ ปัจจัยดับปัจจัยเกิด สิ่งที่พวกเราจำได้ แน่นอนมันต้องเน่าต้องเหม็น ต้องมีหนอน ต้องผุพัง ต้องเกิดแก่เจ็บตาย ต้องใส่ในโลงศพ มันคือรูปลักษณ์ พวกเราไปยึดติดรูปลักษณ์ ทุกครั้งที่จิตเกิดการทำงาน ทุกการจำรูปลักษณ์ล้วนเกิดปัญหาสภาวะความมี การแบ่งแยกของพวกเราไม่ได้แบ่งแยกอย่างแยบยล พวกเราแบ่งแยกอย่างยึดติด อะไรเรียกว่าแบ่งแยกอย่างแยบยล ก็คือต้องจำ แต่จำมีไม่มี ต้องเกิดความจำที่สวยงามสมบูรณ์แบบที่สุด สูงส่งที่สุด หลุดพ้นที่สุด รู้แจ้งที่สุด เรียกว่าความจำที่แยบยล ความจำที่แยบยล คือความจำดั้งเดิมของพวกเรา คือความว่างแท้แยบยลมี คือความจำของรูปกายแยบยล ธรรมกายแยบยล ที่ไม่มีที่ใดอยู่ ไม่มีที่ใดไม่อยู่ นั่นเรียกว่า ทะลุฟ้าทะลวงดิน แสงสว่างไร้ขอบเขต อายุยืนยาวไร้ขอบเขต ความจำนั้นคือมีไม่มี ชาตินี้เธอได้เกิดเป็นมนุษย์ รอบๆข้างเธอ ประกอบไปด้วยบุคคล เรื่องราว วัตถุสิ่งของ อันไหนเป็นความมีที่คงอยู่ชั่วนิรันดร์ ไม่มีความมีที่อยู่ชั่วนิรันดร์ ทุกการกระทำ ทุกความจำ ทุกความคิด ล้วนอยู่ในมีไม่มี แต่ว่าอนันตชาติมาที่พวกเรากองสะสมไว้ ที่พวกเรายึดติดและมีอวิชชา ไม่มีคนสอน และไม่มีคนมาบอกเราว่า ความจำของพวกเราที่อยู่ข้างในความว่าง คือมีไม่มีนะ ถ้าข้างในความว่าง ความจำนั้นเป็นความมี มันก็เกิดปฏิปักษ์ต่อกัน มีบุคคล มีฉัน มีความโลภโกรธหลง ก็เกิดการยึดติดอัตตาและสิ่งที่อัตตารับรู้ เกิดการเปรียบเทียบ เกิดเห็นแก่ตัว เกิดอคติ เกิดการยึดติดอัตตาตัวฉัน ยึดติดธรรมวิถี ยึดติดตัวฉันและธรรมวิถีอยู่ข้างในความว่าง ทุกคนล้วนยึดติดอัตตาตัวฉัน ยึดติดธรรมวิถี อัตตาตัวฉันคือมีไม่มี ธรรมวิถีคือมีไม่มี แต่คนทั้งโลก สัตว์ทั้งโลก ล้วนจำอัตตาตัวฉันและธรรมวิถี ฉันยึดติดอัตตา ฉันยึดติดธรรมวิถี ดังนั้นสิ่งที่จำเข้ามาล้วนเป็นของฉัน ล้วนคือสิ่งที่ฉันรู้ ล้วนอยู่ในอัตตารับรู้ข้างในความว่าง เมื่อพวกเราจำยึดติดตัวฉัน ยึดติดธรรมวิถี ยึดติดสิ่งที่ฉันรับรู้ว่าเป็นความมี พวกเราจึงไม่สามารถร่าเริงแจ่มใส พวกเราไม่มีความสุข พวกเราไม่เบิกบานใจ พวกเรากลุ้มกังวลมากมายไม่จบสิ้น ต้องเกิดตาย ต้องเน่าเหม็นไม่สิ้นสุด เพราะฉะนั้นเธอต้องการออกจากการเกิดตาย เธอต้องการออกจากเน่าเหม็นเสียผุพังว่าง เกิดแก่เจ็บตายว่าง เธอจำเป็นต้องมีไม่มี เธอต้องทำวิถีว่าง อนันตชาติมา คนทั้งโลกล้วนอยู่ในความว่าง เธอคือใคร เธอคืออัตตารับรู้ที่อยู่ข้างในความว่าง ฉันรักเธอ ฉันโกรธเธอ ฉันเกลียดเธอ ฉันเข้าใจเธอผิด ล้วนอยู่ที่อัตตารับรู้ข้างในความว่าง แสดงออกมา ทุกการกระทำ ทุกความประพฤติ ทุกความคิดของพวกเราล้วนอยู่ข้างในความว่าง การรับรู้เกิดการทำงาน ไม่มีสักเวลาหนึ่งที่จะออกห่างจากการรับรู้ได้ เธอคิดดู คนทั้งโลกมีคนไหนสามารถออกห่างจากการรับรู้ได้ ทุกคนล้วนใช้การรับรู้ข้างในความว่าง ต่อเนื่องกันทุกขณะจิต เกิดเกิดไม่หยุด ติดกันมิดชิด เธอใช้สิ่งรับรู้แบบไหน เธอใช้สิ่งรับรู้ที่เป็นความมี ดังนั้นจึงเกิดความไม่สบายอก ไม่สบายใจในจิตใจ ฉันเสียใจ ฉันเศร้าระทม จิตใจฉันทุกข์มาก ฉันเศร้าใจมาก ทำไมจึงเป็นเช่นนี้ ฉันร้องไห้ นอนเอาผ้าห่มคลุมหัวร้องไห้ ร้องไห้อะไร ร้องไห้กับความมีนั้น ร้องไห้กับความมีที่อยู่ข้างในความว่าง ถ้าข้างในความว่างคือมีไม่มี จึงสามารถสอดคล้องกับว่างไม่ว่างเป็นแก่นแท้เดียวกัน แต่ถ้าข้างในความว่างเป็นความมี มันก็กับอินหยางธาตุห้าและกฎแห่งกรรมเป็นแก่นเดียวกัน ถ้าเธอไม่เชื่อกฎแห่งกรรม แล้วลายมือของเธอมาจากไหน มันมาจากอัตตารับรู้หรือการรับรู้ข้างในความว่างของอดีตชาติปรากฏออกมา อนันตชาติมาไร้จุดเริ่มต้น ไร้จุดสิ้นสุด พวกเราไม่สามารถออกห่างจากอัตตารับรู้ข้างในความว่าง บันทึกชะตากรรมประวัติเกิดตาย ปัจจัยกรรมตอบสนอง การเวียนเกิดเวียนตายของเธอ ตอนนี้เธอมีชื่อนามสกุล ชื่อนามสกุลอยู่ข้างในความว่าง ซึ่งพ่อของพวกเราตั้งให้ นั่นเรียกว่าธรรมวิถีว่าง เกิดจากการใช้วิถีแห่งจิต อะไรก็ตามที่สามารถได้ยิน ที่เห็นได้ ที่จำได้ ที่พูดได้ ล้วนคือธรรมวิถีว่าง ธรรมวิถีไม่ว่าง เกิดตายไม่ว่าง กฎแห่งกรรมไม่ว่าง เวียนว่ายไม่ว่าง ลงศพไม่ว่าง หนอนไม่ว่าง น้ำเหลืองศพไม่ว่าง เธอปล่อยวางไม่ได้ เธอปลงไม่ได้ ถ้าเธอปล่อยวางได้ ปลงได้ ไม่ใช่ความว่างที่ว่างเปล่า ต้องผ่านการปฏิบัติจริง ผ่านประสบการณ์อย่างโชกโชน มีความเข้าใจลึกซึ้ง ผ่านการต่อสู้และทดสอบมาอย่างโชกโชน ผ่านพายุลมฝนมรสุมมาอย่างหนัก สามารถตีแตกอัตตารับรู้ข้างในความว่าง ข้างในความว่าง อัตตารับรู้ มันแฝงซ่อนสภาวะมากมายไร้ขอบเขต มันสามารถปรากฏออกมา ทำไมจิตใจของพวกเราจึงโผล่ออกมาได้ ก็คืออัตตารับรู้ที่อยู่ข้างในความว่างโผล่ออกมา เมื่อมันตอบสนองกับสภาวะ มันต้องมีรูปลักษณ์ออกมา ดังนั้นพวกเราต้องเข้าใจ ไร้จุดเริ่มต้นมา พระวิสุทธิอาจารย์ไตรโลกบอกกับพวกเราว่าข้างในความว่างอัตตารับรู้คือมีไม่มี อะไรเรียกว่ามีไม่มี ก็คือไม่ยึดอัตตารับรู้ อนันตชาติมาพวกเราจับยึดไม่หยุด ยึดถือจนก่อเกิดความคิดและสภาพของกรรมตอบสนองทั้งปวง พวกเราไม่เคยตื่นแจ้งมาก่อน พวกเราไม่เคยรู้แจ้งถึงแก่นแท้ เธอก็ดูสิ คนทั้งโลกล้วนลุ่มหลงสิ่งที่เป็นของฉัน สิ่งที่ฉันรับรู้ ทำไมคนเราต้องรับบาปรับโทษ ทำไมต้องเวียนเกิดเป็นมนุษย์ เพราะพวกเราจำเสียงและรูปลักษณ์จากภายนอกตลอดกาล ถูกเสียงและรูปลักษณ์ทำให้ลุ่มหลงว่ามี ทั้งๆที่มันคือมีไม่มี ให้พวกเราใช้อย่างแยบยล ในใต้หล้าไม่มีสักหนึ่งความมี ถ้าเธอมีหนึ่งความมี เธอต้องเกิดหนอน มีหนึ่งความมี เธอต้องนอนในโลงศพ ให้คนหามไปฝัง จึงบอกว่าอนันตชาติมาพวกเราต้องตายให้คนอื่นดู เพราะความมี เพราะเป็นของฉัน ที่เป็นของฉัน แต่ไม่มีของฉัน ทั้งโลกมีใครเคยเอาได้สักหนึ่งอย่างที่เป็นของฉันไหม มันคือมีไม่มี ให้เธอใช้ เธอจึงมีธรรมกายแยบยล มีแสงสว่าง ถ้าเธอยึดความมี เธอก็มืด ชีวิตคนเราเวียนเกิดเวียนตาย ต้องไปเกิดอีก ก็เพราะความมี จึงต้องเกิดต้องตาย เพราะมีความจำที่เห็นแก่ตัว ความจำอวิชชา ล้วนอยู่ในความมืด ในความมืดไม่ใช่มีเฉพาะความรักเท่านั้น เงินทองก็ทำให้มืดได้ อำนาจก็มืดได้ ความผูกพันก็มืดได้ พวกเราต้องค่อยๆผัน ไม่ใช่ผันได้ทันที ต้องผ่านประสบการณ์อันโชกโชนของเธอ ผ่านสิ่งแวดล้อมของเธอ ผ่านการตื่นแจ้งของเธอ ผ่านการฟังสัจธรรมของเธอมาผันเปลี่ยน พวกเราอยู่ในความมืด ค่อยๆผันจนไม่มืด จากความมืดผันจนสว่าง หน้าต่างสวรรค์เปิดแล้ว ประตูสวรรค์เปิดแล้ว หาเจอทางออกชั้นหนึ่ง เพราะว่าพวกเราไม่เจอทางออกชั้นหนึ่ง ดังนั้นพวกเราจึงเป็นคนอยู่ในความมืด อยู่ในอินหยางธาตุห้า จึงมีอวิชชามากมายติดค้างอยู่ ขอแค่เธอมีความทุกข์ มีเสียใจ มีกังวลกัดกลุ่ม แค่เธอมีความโกรธ มีความคับแค้นใจ ล้วนติดอยู่ในความมี ทำไมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลก มีความเมตตากรุณาสมบูรณ์อย่างยิ่ง เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลกไม่ยึดหนึ่งความมี ท่านเอาฟ้าดินจักรวาลทั้งปวงเป็นมีไม่มี ดังนั้นท่านจึงมีแสงสว่างไร้ขอบเขต อายุยืนยาวไร้ขอบเขต ว่างแท้แยบยลมี ไม่มีที่ใดอยู่ ไม่มีที่ใดไม่อยู่ ดังนั้นพวกเราต้องผันเปลี่ยน ไม่ว่ามีเรื่องอะไร พวกเราต้องกลับคืนสู่สภาวะดั้งเดิม กลับคืนสู่ลักษณะที่แท้จริงไร้ลักษณะ ว่างแท้แยบยลมี ชีวิตคนเราล้ำค่าที่สุด ต้องถนอมที่สุด สูงส่งที่สุด บริบูรณ์ที่สุด งดงามที่สุด ก็คือในความว่าง อัตตารับรู้มีไม่มี ต้องผ่านการฝึกฝน เหมือนพวกเราเรียนหนังสือ จากชั้นอนุบาล เรียนจนถึงมหาวิทยาลัย ต้องมีประสบการณ์โชกโชน ต้องไปรู้แจ้งทะลุปุโปร่ง ทะลุทะลวง ดังนั้น หากข้าพเจ้าพูดไม่สมบูรณ์ มีสิ่งใดเสียมารยาท ไม่ให้ความเคารพ ขอให้ทุกท่านโปรดยกโทษให้อภัยข้าพเจ้า ให้อภัยแล้วให้อภัยอีก ยกโทษแล้วยกโทษอีก เมตตาคนอื่นก็คือเมตตาตัวเอง ให้อภัยคนอื่นก็คือให้อภัยตัวเอง มิเช่นนั้นพวกเราบำเพ็ญอะไร ที่พวกเรามีทุกข์กังวล มีปฏิปักษ์ต่อกัน เกิดอัตตายึดติด อัตตาทิฏฐิ อัตตาโอ้อวด สิ่งเหล่านี้ล้วนไม่มี ทั้งหมดล้วนคือลักษณะของกฎแห่งกรรมตอบสนอง สำนึกคุณแล้วสำนึกคุณอีก ขอบคุณแล้วขอบคุณอีก